ไปดูบรรยากาศวันไหว้พระจันทร์ของชาวไต้หวันที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเมื่อคืนนี้ ซึ่งมีการเชิญศิลปินชื่อดังจากไต้หวันมาสร้างความบันเทิงด้วยครับ นักธุรกิจชาวไต้หวันที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน มารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์และเพื่อรำลึกถึงมาตุภูมิ เนื่องจากชาวไต้หวันเหล่านี้ส่วนใหญ่เข้ามาทำธุรกิจและอาศัยอยู่ในไทยมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว เมื่อถึงเทศกาลสำคัญอย่างนี้นายหลินปิงเออร์ นักธุรกิจทำผลไม้อบแห้งจึงได้จัดปาร์ตี้วันไหว้พระจันทร์ขึ้น เพื่อให้ชาวไต้หวันในไทยได้พบปะสังสรรค์และสมาชิกในครอบครัวจะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากัน พร้อมกับดูพระจันทร์เต็มดวง ผู้จัดได้ลงทุนเชิญนักร้องไต้หวันรุ่นใหญ่ชื่อดังสองคน คือหลี่หมิงเต๋อและหวังไห่หลิง บินตรงจากไทเปมาสร้างความบันเทิงให้กับชาวไต้หวันในประเทศไทย ซึ่งเพลงยอดนิยมสำหรับเทศกาลไหว้พระจันทร์ก็คงต้องเป็นเยี่ยวเหลียงใต้เปียววอเตอร์ซิน หรือพระจันทร์แทนใจฉันของเติ้งลี่จิน นักร้องชื่อดังชาวไต้หวันที่มาเสียชีวิตในประเทศไทยนั่นเอง
你问我爱你有多深，我爱你有几分？
你的情也真，我的爱也真，月亮代表我的心。掌声好不好？
วันไหว้พระจันทร์ถือเป็นหนึ่งในเทศกาลสำคัญที่สุดของชาวไต้หวัน ซึ่งอีกสองเทศกาลก็คือเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ และวันไหว้บะจ่างนั่นเอง สวัสดีครับ